เล็กชิ้นหนึ่งชิ้น
โอ้น่ารักมาก อันนี้แม่เอาขึ้นบ่เอาขึ้น
อะไรอ่ะ ไม่เล็กชิ้นไหม
อืม perfect perfect
โอเคแต่ทุกคนวันนี้เราจะทำยำ สันคอหมูย่างนะจ๊ะทุกคนยำสันคอหมูย่างไม่ใช่คอหมูนะทุกคนเป็นสันคอนะเอาไปย่างนะจ๊ะ อีแม่หมักหมูด้วยซอสหอยน้ำตาลนิดนึงพริกไทยแล้วก็ซอสปรุงรสนะจ๊ะก็ได้ประมาณนี้เราเอาไปย่างในกระทะก็ออกมาประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนจ้ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำยำสันคอหมูย่างนะจ๊ะทุกคน ให้สองหนุ่มวันนี้ให้สองหนุ่มกินเนาะนั่นแหละมีอะไรบ้างนะจ๊ะทุกคน โอเคอันนี้เป็นพริกนะจ๊ะพริกกระเทียมหนึ่ง แล้วก็ใส่ มะนาว โอ้ยเล็กเอาน้ำตาลให้แม่หน่อยลูก นั่นแหละเอาตัวนั้นแหละ รอกันเดี๋ยว ใส่มะนาวก่อน โอเคเล็กใส่น้ำตาลไป2 ให้ทุกคนดูก่อนนะ2ช้อนชา1
ตอนนี้
2พอ โอเคน้ำปลา
ว้าว
คนให้ น้ำตาลละลาย มะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่นะจ๊ะหอมแขกหอมหัวใหญ่ใส่ได้หมดจ้ะ แตงกวาจ้ะ แตงกวาใส่ผักเยอะๆหนุ่มๆชอบแต่ว่าหนุ่มๆไม่ชอบหอมหัวใหญ่กับ มะเขือเทศ น่ากินแล้วแม่นบ่ ใส่ หมูลงไปจ้ะนี่ หมู ขอล้างมือก่อน เดี๋ยวจะให้อเล็กชิมรส
ไม่ต้องเพราะว่าผมพิเศษ
ไม่ต้องเพราะว่าผมรู้แซ่บเดี๋ยวใส่ ผักชีลงไปจะไม่มีขึ้นช่ายไม่มีนี่นะใส่ผักชีต้นหอมก็ไม่มี
โดนดูชิ
ใส่ผักชีแล้วกัน
ว้าว
คนไปให้เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนจ้ะเดี๋ยวไปตัดใส่จาน โอเคอเล็กบอกไม่ชิมแน่ใจ ก็เอาตามอเล็กจัดทุกคนตัดใส่จานเด้อ ตัดใส่จาน
ผมเอาให้คะแนน10
ให้คะแนน10เลยเหรอเพราะว่าชอบหมูอยู่แล้วใช่ไหมรสชาติจะเป็นยังไงขอให้หมูอร่อยไว้เลย ง่ายบ่ทุกคน ใส่อะไรก็ใส่ <laughs> อยากจะใส่อะไรก็ใส่จ้ะทุกคนนี่ ยำสันคอหมูย่างแล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งก็คือเป็น เมนูนี้ยังไม่เคยทำนะจ๊ะทุกคนจ๋าเป็นคั่วกลิ้งหมูสับนะจ๊ะเป็นอาหารของภาคใต้เนาะผัดแห้งๆนะจ๊ะทุกคนนี่ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไปกินกันจ้าทุกคนนั่นแหละ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เชฟอเล็กซานเดอร์กินคนเดียว แต่ว่าทำไม เพราะว่า แม่ยังไม่เหี่ยวแล้วก็น้องใบสมบูรณ์แล้วก็พ่อยังไม่เสร็จทำงาน แล้วก็ผมกินคนเดียว แต่ว่ากินอะไรโอเค กิน ยำ สันคอหมูย่าง ดูสิ แม่ทำแล้วก็ คั่วกลิ้งไม่ใช่คั่วลิงคั่วกลิ้ง ดูสิ แม่ทำอันนี้ด้วยโอเค ผมจะเอาอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้นิดหน่อยโอเค เอาเลย โอเคอย่างนี้ เอาอีกนิดหน่อย แล้วก็เอา ยำ
You said we'll be back,
วันนี้ผมสั่งอาหาร
but I don't know why.
แม่บอกอ๋ออยากกินยำบ่ผมพูดโอ้ครับทำกับหมู
I should be so
ย่าง แล้วก็ผมได้น่ารักมาก
lonely when I close my eyes.
โอเคแล้วก็ผมเอาอีกได้
Imagine
โอเคแล้วก็ผมกินกับข้าวกับแป้งด้วยผมหั่น
Sometimes I feel tired
คั่วกลิ้งอร่อยกินได้
of my heavy thoughts.
ต้องชิมยำ
It's like start a fire when we're on the
ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมบอกอีกแล้วโอเค ผมพูดอะไร
time on my
ผมเอาให้คะแนน10หมูย่าง
just wasting my nights
บอกคั่ว กลิ้งผมเอาให้ 6 7อย่างนี้
without you behind.
เพราะว่าคั่วกลิ้ง ไม่ใช่เหมือน โอ้ผมอยากทำกิน ทำเอง แต่ว่า หมูย่างไอ้ยำอร่อย แล้วก็ผมทำได้ไม่ใช่ทำได้แต่ว่าผมอยากทำกิน
Is bad. Like you used to say, I find this old letter with a heart round my name.
วันนี้มีรักมึงที่
I see it so clear
โรงแรม รักมึง เหมือน แพนเค้ก แล้วก็มีเบคอน
that you won't believe.
แซ่บดี ว่าผมชอบ
I just wanna stay with you, my love.
ถ้าทุกคนมาอยากกินโอ้มาสิ <laughs> So today, no, tomorrow it's Friday, and it's the last day of school this week. And we're almost done with 2 weeks since the school opened again. The time goes very fast. ครูทุกคนยังไม่ได้มีสอบอะไรเลยที่โรงเรียนดีมากแต่ว่ามีการบ้านนิดหน่อย
I guess it was July. You said we'll be back, but I don't know why. I should be so lonely.
จริงๆผมจะกินก๋วยจั๊บญวนที่อาหารเช้าแต่ว่าผมลืม maybe กินอันนี้อาหารเช้า
Imagine
ถ้าผมไม่ลืม
Sometimes I feel tired of my heavy thoughts. It's like start a fire when we're on a boat.
โชคดีทุกคน
And I'm on my own now, just wasting my nights.
วันนี้ผมกินน้ำแต่ว่าน้ำมันบลูเบอรี่อร่อยมากแล้วก็เหลือ
You behind.
เยอะมาก
And now it is back.
ผมไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวก็พูดไป
Like used to say, I fight this old land.
ดูเห็นไหมตรงนี้ทุกคน แม่ทำอาหาร
But the heart brought my name.
อร่อยมากแล้วก็ อันนี้มาอยากชิม ดูสิ นี่ ดู
I see it so clear that you won't believe. I just wanna stay with you, my love.
พรุ่งนี้ที่โรงแรม ผมอยาก กินปลา ดูว่าสปาเกตตีเนื้อซอสเพราะว่า โรงเรียนทำ ปลากับสปาเกตตีเนื้อซอสอร่อยมาก ทุกคนเหลือเยอะมาก If I want to eat this at evening, I can do it. แล้วก็พอมีห่อข้าว แล้วก็น้องจะมากิน แล้วก็ maybe แม่จะกินด้วย When I started in ninth grade, we got 5 new teachers, which is not good because it's our last year. So we have to meet new people. โอเคทุกคน วันนี้อาหารอร่อยมาก ผมเอาคะแนน 10 หรือว่า100โอเคทุกคน วันนี้พอแค่นี้ครับวันนี้ไปกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับไม่ลืมดู Somboon and Family YouTube Channel ขอบคุณครับบ๊ายบาย.